สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถคันนี้เลย ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งปรับสภาพเสร็จนะคะ เราก็รีบนำมารีวิวให้กับคุณลูกค้าที่กำลังรอคอยนะคะ เป็น Toyota Vios คันนี้นั่นเองนะคะ ก็ได้เป็นตัวท็อปนะคะ รุ่น 1.5 ตัว G นะคะ ก็ได้เป็นโฉมเจนที่ 3 ปี 2013 นั่นเองนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 335,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็อันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ เครดิตปกติไม่ได้ติดล่าช้า ไม่ได้ติดแบ็คลิสต์อันนี้ออกรถ0 บาทกันไปเลยนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยภายในจบท้ายด้วยเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้ มาดูพร้อมๆกันเลยสำหรับ Vios โฉมนี้นะคะ ได้เป็นโฉมเจนที่ 3 นะคะ รถปี 2013 นั่นเองสำหรับโฉมนี้นะคะ จะได้เป็นกระจังหน้าทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็จะบอกว่าสำหรับตัวท็อปเนี่ยจะได้ตัวนี้ที่เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์เด่นของโฉมนี้จะอยู่ที่โครเมียมเล็กๆ อยู่ตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองสำหรับ Toyota นะคะนุ่นบอกเลยว่าเครื่องอึดถึกแล้วก็ทนเป็นอย่างมาก และที่สำคัญอะไหล่ไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายนะคะ มีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ถัดลงมาในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ คันนี้หมายเลขทะเบียนพพานมม้า 7700 กรุงเทพมหานครนะคะ ก็คุณลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าของเขากันนะคะ ก็สำหรับโฉมนี้เนี่ยจะได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ ก็ได้ไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ อันนี้หลังจากที่ได้มีการปรับสภาพไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขัดชุดโคมไฟให้ใหม่ก็ดูใสใหม่วิ้งด้วยนะคะ ชุดโคมไฟตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็ช่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนั่นเอง ซึ่งยังไม่ได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมมาให้ คุณลูกค้าสามารถเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ได้ด้วยตนเองเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของตัวล้อดีกว่านะคะ ก็สำหรับโฉมนี้นะคะจะได้เป็นล้ออัลลอยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นเดิมแท้ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นของแท้ที่มาจากศูนย์โตโยต้านะคะ เป็นล้อแม็ก4รูนั่นเอง ซึ่งขนาดของตัวล้อแม็กนะคะ ก็ได้เป็นขนาด 15 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับตัวยางบริดจสโตนนะคะ ทั้ง 4 เส้นเลย ซึ่งในส่วนของตัวยางเองนะคะ ก็ได้ยางสัปดาห์ที่ 18 ปี 2021 นะคะ ก็ได้ยางค่อนข้างใหม่นะคะ ก็เพื่อความสบายใจของคุณลูกค้านะคะ ใช้ไปอีก 1 ปีค่อยเปลี่ยนยังได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ โครงสร้างซุ้มล้อของเขาเนี่ยทุกอย่างเดิมแท้ทั้งหมดน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบสบายใจได้เลยนะคะ ต่อมานะคะที่หูของกระจกมองข้างของเขาเนี่ยก็เวลาพับหูกระจกตัวนี้จะเป็นในส่วนของระบบไฟฟ้านะคะแล้วก็การปรับตัวกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมกับฝาครอบสีเดียวกับตัวรถเลยแล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะและที่สำคัญเจ้าของคนเก่าเนี่ยได้มีการติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานเลยนะคะติดตั้งมาตรงรุ่นของเขาเลยและสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะคะก็อยากให้สังเกตที่กระจกทุกบานเลยนะคะว่าถ้าเป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะจะมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่แบบนี้นะคะก็เพื่อยืนยันได้เลยนะคะว่ากระจกเนี่ยไม่เคยแตกหรือว่าเปลี่ยนมาก่อนนะคะและที่สำคัญตัวรถคันนี้นะคะมีการติดตั้งในส่วนของสัญญาณการขโมยมาจากโรงงานด้วยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างจะเป็นในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะก็ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะทั้ง4บานอ่ะดูภาพรวมด้านข้างนะคะก็สำหรับสีของตัวรถนะคะเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีบอลทองนั่นเองถือว่าเป็นสีที่หาค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะและที่สำคัญได้ตัวท็อปด้วยนะคะก็ไม่ผิดหวังเป็นสีเดิมนะคะสีเดิมทั้งคันไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากับสีแต่อย่างใดนะคะคมสันเหลี่ยมด้านข้างอยู่ครบทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็เชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยสำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยจะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95สำหรับตัวนี้รองรับ E20 แล้วด้วยนะคะก็สามารถใช้ได้ค่อนข้างประหยัดเลย มาต่อกันในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะก็สำหรับชุดโคมไฟท้ายของเขานะคะก็มีครบเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติด้วยนะคะ มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะจะเป็นในส่วนตัวรุ่นของเขานั่นก็คือ Vios นะคะมาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองและถัดมาใกล้ๆกันนะคะก็จะมีในส่วนของตัวรุ่นย่อยของเขานะคะก็คือตัว G เนาะ ถัดมาเราไปดูในส่วนของตัวด้านบนหลังคากันนะคะก็จะมีในส่วนของเสานะคะเสาอากาศรับคลื่นสัญญาณวิทยุนั่นเองนะคะกระจกบานด้านท้ายนะคะมีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของตรงนี้นะคะก็คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนี่ออกแบบมาเพื่อเชื่อมต่อไฟด้านท้ายทั้งสองข้างด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายนะคะที่ทำมาจากวัสดุโครเมียมนั่นเองเนาะแล้วก็ด้านล่างนะคะจะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง2จุดเลยซึ่งตัวนี้นะคะนุ่นบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของนะคะก็เซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำการเตือนนะคะให้เราทำการระวังเพื่อที่จะทำการหยุดรถนั่นเองนะคะ ต่อมาเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้กันนะคะก็เปิดได้2วิธีเลยนะคะก็คือใช้กุญแจเปิดจากด้านท้ายได้เลยหรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ พอเปิดออกมานะคะ เราก็จะเจอในส่วนของห้องเก็บสัมภาระเลยเนาะซึ่งตัวนี้นะถ้าไม่ได้ติดแก๊สเนี่ยพื้นที่ภายในของเขาก็จะค่อนข้างกว้าง แล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะ และที่สำคัญเนี่ยรถแบรนด์หลักงวดผ่อนได้แบบสบายๆเลยนะคะ บอกเลยออกรถ0 บาทกันไปเลยนะคะ อ่ะเปิดมาด้านล่างนะคะ เราก็จะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรอง แล้วก็ถุงเครื่องมือนั่นเองนะคะ ก็ส่วนแม่แรงนะคะ ตัว Toyota Vios เองอ่ะจะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนะคะ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ควรมีไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเอง อ่ะเรามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านล่างกันนะคะ ก็ไอ้สีขาวพวกนี้นะคะ จะเป็นรอยทางมะพร้าวที่มาจากโรงงานเลย แล้วก็เม็ดกลมๆ ก็จะเป็นเม็ดอาร์ตที่มาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ก็เพื่อบ่งบอกว่าทุกอย่างนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานนะคะ เปิดให้ดูกันอีกหนึ่งฝั่งเลยนะคะ เพื่อคุณลูกค้าที่อยู่ไกลๆ ไม่สะดวกมาดูรถนะคะ ก็อยากให้ดูจบในคลิปนี้นะคะ เพื่อความสบายใจว่าโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานทั้งหมดว่าไม่มีจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมา แล้วก็ไม่มีการตัดต่อตัวรถมาอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ สีเดิมไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เพื่อเป็นตัวยืนยันการันตีได้เลยนะคะ ว่าฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยโดนชน ไม่เคยเปลี่ยนหรือว่าถอดไปทำสีมาอย่างแน่นอนเนี่ยแม้กระทั่งขอบยางห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ไม่มีรอยฉีกขาดแม้แต่นิดเดียวเลย ถือว่าตัวรถคันนี้นะ ภาพรวมด้านนอกแล้วก็โครงสร้างด้านท้ายก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ อ่ะอันนี้เราก็เดินดูรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูในส่วนของออปชันภายในของตัวรถคันนี้กันไป มาคือจะบอกว่าสีนี้เป็นสีที่หายากนะ และสีสวยด้วยนะคะ ดูหรูดูแพงเลยเนาะมาเรามาดูที่แผงประตูด้านในก่อนเลยนะคะ ก็ของเขาเนี่ยจะเป็นโทนสีดำตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทาเนาะแบบนี้เลย มือเปิดประตูด้านในนะคะ ตรงนี้จะทำมาจากวัสดุโครเมียมนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวล็อกกระจก ระบบเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้ง 4 บาน ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ สามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำเก็บของจุกจิกเล็กๆ น้อยๆได้ด้วยนะคะ พอมาถึงในส่วนของตัวขั้นบันไดเห็นไหมด้วยกับความที่เขาดูแลรถค่อนข้างดีนะคะ ก็มีการติดตั้ง scuff plate มาให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวตกแต่งรถนะคะ ถนอมรถไม่ให้รอยรองเท้าเนี่ยกระแทกกับสีของตัวรถนั่นเองเนาะ นี่แล้วก็ตรงเนี้ยสามารถดึงออกมาได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วน้ำนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับคนขับนะคะเก็บเข้าไป ตัวนี้นะคะ ตัวพับหูกระจกมองข้างแล้วก็ปรับกระจกมองข้างตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยมา ก่อนที่เราจะไปถึงเลขไมล์เรามาดูที่พวงมาลัยก่อนนะคะ ก็สำหรับพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ควบคุมจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยนะคะจำนวน 1 คู่หน้านั่นเองอ่ะให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์กัน รถปี 2013 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 359 กิโลนะคะ ได้เลขไมล์น้อยมากๆเลย และที่สำคัญเลขไมล์ตัวนี้ก็คือเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ ก็ไมล์เยอะเราขายเยอะนะคะ แล้วก็ไมล์น้อยแล้วก็ขายน้อยนะคะ เรามาดูในส่วนของคอนโซลกลางกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ ก็สำหรับตัวเครื่องเสียงเองนะคะ ได้เป็นเครื่องเสียง CD สามารถฟังวิทยุ FM AM ได้ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลย มีช่องเสียบสาย USB เสียบสาย AUX ได้ด้วยนะคะ ก็ตัวนี้ก็มาจากโรงงานเนาะ ถัดมาในส่วนของระบบแอร์นะคะ ก็จะได้เป็นแอร์ที่เป็นแบบอนาล็อก เอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้ได้เป็นแบบออโต้เห็นไหม ปรับความเย็นอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลย หรือว่าถ้าปรับไม่ทันใจเรา เราก็แบบปรับเองได้ตามใจชอบก็ได้ด้วยนะคะถัดมาในส่วนของตัวเบาะเนี่ยเห็นไหมที่นุ่นนั่งอยู่เห็นไหมจะเป็นเบาะผ้าสีดำซึ่งตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีน้ำเงินแล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับเบาะผ้าเองก็เป็นเบาะที่ไม่อมความร้อนเลยนะคะ ถือว่าเวลาจากรถในที่กลางแจ้งนะคะ ตัวนี้เบาะเขาจะแบบระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยเนาะ ไปต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังดีกว่านะ ก่อนที่เราจะไปเครื่องยนต์เราแวะที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังก่อนเข้าไปชมกันเลยสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายโดยด้ายสีน้ำเงินเช่นเดียวกันนะคะ ก็สังเกตจากสายเบลต์นะของเขาออกแบบมาให้ถึง 3 เส้น ก็แปลว่ารองรับผู้โดยสารถึง 3 ท่านนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยขณะใช้รถใช้ถนนนั่นเอง สังเกตดูระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังเห็นไหมคะว่ามีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนั่งเหยียดเท้าได้แบบสบายเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลย แล้วก็เพดานด้านบนนะคะ ก็ค่อนข้างสะอาดนะคะ ไม่มีรอยขีดขูดหรือว่าเป็นขุยเลยนะคะ ไปต่อกันที่ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลย มาสำหรับตัวนี้นะคะเป็นรถปี 2013 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ VVTi นะคะขนาด 1,500 ซีซีนะคะก็ตัวเครื่องยนต์นะคะก็สำหรับคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ประมาณ 50,000 นะคะสบายใจได้เลยเครื่องยนต์ยังฟิตอยู่เลยนะคะได้เป็นเครื่องยนต์ 1NZ ด้วยนะคะไม่ได้มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังได้เลยนะคะสำหรับน็อตฝากระโปรงสีเดิมนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับไล่ลงมาในส่วนของน็อตแก้มต่างๆเห็นไหมคะสีเดิมทั้งหมดเลยเนาะอันนี้เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์อยู่ครบเลยนะคะตรงนี้จะเป็นในส่วนของน็อตแก้มด้านซ้ายนะคะน็อตสีเดิมไล่ลงมาจะเป็นในส่วนของตัวคานด้านซ้ายสำหรับน็อตตัวนี้นะคะก็เชื่อมต่อระหว่างคานด้านซ้ายและคานด้านหน้านั่นเองก็สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับคานหน้าเดิมๆตรงๆทั้งหมดเลยการันตีเรื่องโครงสร้างด้วยนะคะ สำหรับน็อตตัวนี้จะเป็นน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้าและคานด้านขวานั่นเอง สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวคานด้านขวาน็อตแก้มด้านขวานะคะไล่ขึ้นไปเลย สติกเกอร์มอกที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คเม็ดอาร์ที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะคะ มาจนถึงน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวานะคะ ก็สีเดิมเช่นเดียวกันนะคะสำหรับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ จะต้องมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าฝากระโปรงเดิมแท้ที่มาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนสภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ ก็ นี่แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน แล้วก็สติกเกอร์สีอยู่ครบทุกจุดเช่นเดียวกันนะคะ ก็สบายใจเรื่องโครงสร้างได้เลยนะคะ ว่าเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด A ทุกคันอย่างแน่นอนนะคะ ก็จะต้องไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถคันนี้ที่นุ่นนำมารีวิวเจาะลึกทุกรายละเอียดทุกส่วนของตัวรถเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นั่นเองนะคะ 1.5 ตัว G ปี 2013 นะคะ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งขายอยู่ที่ 335,000 บาทนะคะ ก็สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ เอาไปเลยบอสจัดให้ช่วยผ่อนนานถึง 6 เดือน และหรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกเป็นโปรขับฟรี 90 วันก็ได้เลยนะคะ ก็ทุกอย่างนะคะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดด้วยนะคะ ก็ดูคลิปจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับนุ่น แล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ